ภัตตาหาร เครื่องคาวหวาน ผลไม้ เรียงร้อยอย่างวิจิตรบรรจง เพื่อน้อมนำถวายองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พิธีบูชาข้าวพระ เป็นขนบธรรมเนียมประเพณีสืบทอดกันมายาวนาน แม้ว่าพระองค์จะทรงปรินิพพานไปแล้ว แต่ยังมีชาวพุทธเป็นจำนวนมากที่มีกุศลศรัทธา อยากใส่บาตรพระพุทธองค์ จึงได้อัญเชิญพระพุทธปฏิมากรมาประดิษฐานไว้บนโต๊ะหมู่บูชา และนำภัตตาหารและดอกไม้ที่ตั้งใจร้อยเรียงอย่างปราณีตวิจิตรบรรจงมาถวายบูชา ประดุจพระองค์ยังมีพระชนชีพอยู่ การบูชาข้าวพระ น้อมถวายเป็นพุทธบูชา ซึ่งนับว่าเป็นบุญใหญ่ที่มีอานิสงส์จะนับจะประมาณมิได้ ขอเชิญชวนผู้มีกุศลศรัทธาร่วมพิธีบูชาข้าวพระผ่านระบบซูมออนไลน์ ได้ที่ลิงก์ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูม ศูนย์เจ็ดสอง ดอท คอม พาสโค้ด ศูนย์เจ็ดสอง หรือสอบถามรายละเอียดได้ที่หมายเลข ศูนย์สอง แปดสามหนึ่ง หนึ่งพัน กราบอนุโมทนาบุญผู้มีกุศลศรัทธาทุกท่าน สาธุ